ครับสวัสดีทุกคนนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือว่ากดติดตามให้ผมกันด้วยนะครับ อ่ะโอเค อี พี นี้ผมก็จะทำการทำฟาร์มนะครับ อย่างแรกเปลี่ยนตัวละครก่อนเลย เอามาปิดตัวละครนะครับ เอากดผิดโอเค เอานี่คือตัวละครหลัก ของผมนะครับ โอเค อี พี นี้เราก็จะไปว่าทำฟาร์ม นะครับทำฟาร์ม ฟาร์มที่นี่ก็คือแบบ ไม่ใช่ฟาร์มไม่เลยเจอเลยหรอ เลยเลยเราก็ต้องเอาเอาเอาอาหารให้วิลเลจเจอเพื่อทำไม มันมีจำนวนประชากรเพิ่มมากขึ้น นะครับโอเค แยกออกเป็นสอง คนละหนึ่ง โอเค วิลเลจเจอวิลเลจเจอ โอเค โอเคเราฟอตรงนี้เลย โอเคนะครับเราฟอแล้วเฮ้ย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 คนกลางคนอยู่ตรงกลางอะ ขยับมาก่อนได้ไหม ลูกงงแล้วลูกงงเลย อ้าว เบียนออกไปแล้วโอเคมันมืดแล้ว ไปนอนกันเถอะ นอนตรงนี้ไม่ได้ นอนไม่ได้ ไม่ ทำไมถึงนอนไม่ได้เนี่ย ทำไมถึงนอนไม่ได้ แล้วก็ไปนอนที่อื่นกันเลย <coughs> ก็ไปนอนตรงอื่นเลยอยู่อยู่อยู่ โอเคนอน โอ้ยนอนจริงโอเคตื่นละโอเค เราจะเริ่มแผนการทำฟาร์มเลยนะครับ อย่างไรก็จะเริ่มไปหาพวกมันก่อน ดูว่าไม่รู้ไหม เอา ไม่เอาเอาเอาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 คนกลางคนกลาง คนกลาง เฮ้ย ปิง ปิง ปิงอ้าวยังไม่มี มันมันยังมีด้วยจมูกเหี่ยวตรงนั้นดิ มันก็ทำงาน โอเคอ้าวมีแล้ว โอเคนะครับ เราก็จะไปทำฟาร์มของเราเลย โอเคดินมีสิบอัน ไม่สิบอันนะเมื่อกี้ โอเคเอาไป วิห้าสิบอันเดียว แล้วก็ ขุดเพิ่ม เออ อี พี หน้าผมจะทำบันไดไปตรงนี้ด้วยครับ อี พี หน้านะครับ ทำลงไปตรงนี้ด้วยครับ โอ้ อืมเอาไม้มา เอาไม้ไปเถอะโอเคไม่ชอบไม้ขาว ไม้ขาวสำหรับกับไม้ เขาเรียกว่าไม้สีขาวนะครับ ปึ๊บ โอเค ทางเลย จะเรื่องที่ก็ ตามทางนะครับ เรายังไม่เจอเหล็กสักเท่าไหร่เลยท่านผู้ชม เรายังไม่เจอเหล็กกันเลย เรายังไม่เจอเหล็กเลยนี่นะ เรายังไม่เจอเหล็ก เลยนี่นะ ทำไมถึงเรายังไม่เจอเหล็ก ทำไม ทำไม ขุดแม่งเลยขุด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  ขุดขุดเลยขุดเลย ขุดเลยอยู่อยู่อยู่ เอามันข้าวไปด้วยทุบเบี้ยไปด้วย โอเค อุ้ยได้แล้ว โอเคจะไม่ได้ข้าว ก็ขุดไปเรื่อยๆขุดไปเรื่อยๆขุดไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆนะครับ โอเคขุดไปเรื่อยๆยังไงต่อ เสร็จแล้วก็ วางตรงนี้เพราะทางฟาร์มกลางน้ำเลย วางตรงนี้ ไปตรงนี้นะครับโอเควางไปเลยวางไปเลย เฮ้ยงั้นเลยวางไปเลยนะครับ โอเคเราอาจจะทำผิดวิธีนะครับ เราจะต่อแบบประหยัด ปุ๊บเอออย่างนี้ดีกว่าประหยัดกว่า แซมสักน้ำไม่ได้เลย อืมอืม อืม อืมโย โยโยสนุกสนาน สนุกสนาน สนุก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 สนาน ทำไปเรื่อยทำให้เพลิน เพลินมากมากเลย ทำเพลินเพลินทำให้เพลิน ทำเพลินมากยิ่งดีนะครับ ทำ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 ต่อไปทำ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 ต่อไปโย โย โย ทำต่อไป โอเคเจอเสร็จแล้วเจอเสร็จแล้ว ดินไม่พอ ทำไมถึงดินไม่พอ ทำไมถึงดินไม่พอแล้วทำไมถึงปักเขาทำไม ทำไมงงกับตัวเอง อืม โอเคโอเค โอเคใกล้แล้วใกล้ ใกล้เสร็จแล้ว แค่นี้ ใกล้แล้วหรือยังเนี่ย โอเค โอเค อืม เสร็จหรือยังกันแล้ว ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ โอเคเสร็จแล้ว เอาเตาข้าวมา ข้าว สติ๊ก ดีกว่า เพราะเรามีมีสติ๊กอยู่แล้วลืม สติ๊กข้าวเพื่อ เอายามาด้วย เรื่องการทำ ฟึบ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  โอ้โห เพลิน มากเลย เพลินวันนี้ก็ตอนเก็บเกี่ยวหญ้า จะทำระบบอัตโนมัติด้วยดีกว่า ใช่ไหมทุกคน ทำระบบอัตโนมัติด้วย ใช่แล้วกัน ลงหมอไทยนาด้วยดีกว่า ที่หลังจะหาลงหมอไทยนาด้วย ชึบจะปลุกห่างๆกัน โอเคเสร็จแล้ว กลับหมู่บ้านกัน ภารกิจของเราเสร็จแล้ว การ ทางบ้าน ไปสำรวจหมู่บ้านสามหลังนี้นะครับ แล้วจะย้ายไปไว้ทางบนเฮ้ยซอมบี้ชาวบ้าน จึ๊บ เฮ้ยจึ๊บ จึ๊บ เก็บไม่ได้ไม่เป็นไร บ้านหลังแรกรู้สึกว่าจะปนไปแล้วโอเคปนไปแล้วจริงถ้างั้นเราเตียงไว้ไหนเตียงให้ชาวบ้านที่บ้านไว้นอน อืม ให้ฟาร์ม ชาวบ้านนอนอันนี้มีอะไรวะ ที่ทำงานชาวบ้านอยู่ โต๊ะ ทำงานของมันนะครับ โอเค อันนี้อะไร ทำไมเป็นแบบนี้นะ อ่ะทำไมเป็นแบบนี้อ๋อบ้านเพื่อนผม เพื่อนผมมันสร้างอะไรเนี่ย มันสร้างอะไรของมันนี่ นี่บ้านเพื่อนผมเหรอ ไม่ใช่บ้านเพื่อนผมนะครับที่ อี พี หนึ่งเลยก็ อี พี เท่าไหร่นี่แหละ แต่ว่าพาเพื่อนมาเล่นดู โอ้ my god มันไม่เหลืออะไรเลย โอเค ไปเล่น กันไป เล่นกัน จึ๊บโอเค ระหว่างนี้เราก็จะดูวิลเลเจอร์นะ ว่าวิลเลเจอร์จะต้องใหญ่กว่านี้แน่นอนอ้าววิลเลเจอร์ลูกของมันตัวละ เหลือตัวเล็กตัวเดียวตัวเล็กตัวเดียว แย่งกันทำงานนะ มีตัวหนึ่งไม่มีอาชีพทำ เราต้องไปหาอาชีพให้มันทำ โอเค กันไปแล้ว ระหว่างนี้เราจะดูผู้วิลเลเจอร์นะครับ มันต้องทำยังไงของมัน นะครับ คือก็ต้องกล่าวขอปิด ซีรีส์ อี พี ที่เจ็ดนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ